ดินเป็นทรัพยากรที่สำคัญต่อการเกษตร เนื่องจากเป็นปัจจัยขั้นพื้นฐานในการดำรงชีวิตของพืช เมื่อจำนวนประชากรของโลกเพิ่มขึ้น ทำให้เกิดการใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการผลิตอาหารเพิ่มขึ้น มีการใช้ที่ดินไม่ถูกต้องตามหลักวิชาการ ทำให้ทรัพยากรดินเสื่อมโทรม ความสามารถในการผลิตของดินลดลง ส่งผลกระทบต่อผลผลิตทางการเกษตร และความเป็นอยู่ของมนุษย์ นำไปสู่ปัญหาความมั่นคงทางสังคมและสิ่งแวดล้อม กรมพัฒนาที่ดิน ส่งเสริมให้เกษตรกรใช้ดินอย่างรู้ค่า สามารถจัดการดินที่ประสบปัญหาในการทำการเกษตรได้อย่างเหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นการใช้ปุ๋ยพืชสดปรับปรุงบำรุงดิน การใช้ผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีของกรมพัฒนาที่ดิน และการไถกลบตอซัง อย่างเช่นพื้นที่ของนายพิชัยโสทะ หมอดินอาสาประจำอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ ในอดีตใช้พื้นที่ทำนาเพียงอย่างเดียว เน้นในเรื่องผลกำไรเป็นหลัก ทำให้ดินเสื่อมโทรม หมอดินพิชัยจึงได้นำเอาเทคโนโลยีของกรมพัฒนาที่ดินมาใช้ในการปรับปรุงบำรุงดิน
ปัญหาที่ผ่านมาดินเสื่อมคุณภาพเนื่องจากการทำนาอย่างต่อเนื่องไม่มีการพักดินมุ่งเน้นผลผลิตเป็นหลัก มีการเผาฟางข้าวและตอซังข้าวและก็ใช้ปุ๋ยเคมีมากจนเกินปริมาณไม่เคยรู้จักการปรับปรุงบำรุงดินมาก่อนเลยที่ทำการเกษตรของเราเจ้าหน้าที่จากสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดนครสวรรค์เข้ามาให้ความรู้ในการเรื่องการปรับปรุงบำรุงดินผมได้นำความรู้มาปรับใช้ในพื้นที่ของผมโดยเริ่มจากการเก็บตัวอย่างดินส่งตรวจเพื่อใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินและปรับปรุงบำรุงดินด้วยพืชปุ๋ยสดได้แก่ปอเทืองถั่วเขียวใช้โดโลไมต์ปรับสภาพดิน งดเผาตอซังอย่างเด็ดขาดหันไถกลบตอซังและฟางข้าวเป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่าสิบปี
และอีกหนึ่งต้นแบบในการปรับปรุงบำรุงดิน สวนเสน่ห์ร่มโพ ได้นำเอาความรู้และเทคโนโลยีของกรมพัฒนาที่ดิน มาปรับใช้เพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่
ผมก็ใช้เป็นฟางนะฮะคลุมหน้าดินเพื่อ เพื่อให้ฟางนี้ย่อยสลายนะฮะแล้วก็อินทรีย์วัตถุนะมันจะได้ย่อยสลายแล้วก็ให้ดินเราเนี่ยร่วนซุย นะแล้วก็มีปอเทืองนะเอามาหว่านในแปลงพอใกล้จะออกดอกผมก็เลยตัดนะตัดแล้วก็ให้มันห่มหน้าดินไว้ หลังจาก ที่มีการปรับปรุงบำรุงดินนะครับมาระยะหนึ่งแล้วนะทำให้ดินดีขึ้นสังเกตได้จากลักษณะของดินนะดินมีความร่วนซุยขึ้นนะแล้วพืชที่ปลูกก็งามจนปัจจุบัน สวนของผมไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีและสารเคมีเลยครับ
หัวใจของการทำการเกษตรอยู่ที่ดินดี พืชที่ปลูกอยู่บนดินที่ดีนั้น ทำให้พืชแข็งแรง มีความสามารถในการต้านทานโรคและแมลงศัตรูพืชได้เป็นอย่างดี ส่งผลให้ผลผลิตมีคุณภาพ สามารถลดต้นทุนการผลิต และทำการเกษตรได้อย่างยั่งยืนตลอดไป
การทำการเกษตรนะดิน ถือเป็นหัวใจหลัก สำคัญนะฮะในการปลูกพืช และเรามีการจัดการดินที่ดี ก็สามารถลดต้นทุนและ เพิ่มผลผลิต เพิ่มรายได้สู่การทำการเกษตรที่ยั่งยืน
จากการที่ผมได้นำเทคโนโลยีด้านการพัฒนาที่ดินมาใช้ทำให้ชีวิตและครอบครัวของผม มีความมั่นคง สามารถพึ่งพาตนเองและเป็นต้นแบบ ถ่ายทอดความรู้สู่พี่น้องเกษตรกรเพื่อให้ตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อม ช่วยกันรักษาทรัพยากรดินให้อุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืนตลอดไป